วันนี้นะครับ ได้กี่ตัวแล้วนี่ เอาละครับ ไม่มีอะไรเลยบริเวณนี้ มีอะไรบ้างเนี่ยวันนี้มาเติมแก๊สครับ เล่นไปด้วยอันตรายเราไงดีนะ ก็เดี๋ยวหยุดก่อนเล็กน้อยนะครับ ขณะนี้วันที่9นะครับเวลา 18:30 นะ 18:30 เอาเรามาดูแถวนี้มีอะไรบ้าง ต้องไปถึงบริเวณนี้ก่อนเราถึงจะได้นะครับเลยมาแล้ว ฝั่งนี้มีนะครับต้องวางแผนด้วยนะครับ ยังอยู่กับที่อยู่อีกนะฮะจะไม่ไปไหนเลย
โปเกมอนนะครับ
มีหรือเปล่าแถวนี้
เดี๋ยวโปเกมอนก่อน โนอาจารย์มาบู
เออใช่ใช่มองเห็นแล้วเนี่ยตรงนี้นะ
ครับ
เออเนี่ย
เดี๋ยวเนียนไม่มี ผมเดินน้ำเป็นสิบรอบเลยนะปั๊มมัน
เฮ้ยต้องใช้ลักษณะไอ้เนี่ย
ตามสารพระภูมิ
ไม่วิ่งใช้รถอ่ะมันจะวิ่งเร็วมันจะไปได้เยอะมากนี่
โอ้ได้หลายตัวแล้ว
เราโอ้เยอะจัง แล้วก็ใช้รถไปนู่นไปนี่มั่งจะได้เร็วขึ้น ไอ้นี่กำลัง cast เกมอยู่ลง YouTube บันทึก ได้เยอะมากเลย
มาไม่ได้สักตัวที
ไม่ได้โหลดดิ
<laughs>
เล่นกล้องเบื่อเนี่ยแล้วว่าเดินเวียนรอปั๊มมาไม่ผมสักตัว
ไม่ลักษณะนี้เรามองเห็นมดเนี่ยมาปุ๊บเราเนี่ยตรงเนี้ยเยอะไม่รู้อะไรเนี่ย
โรงพยาบาล
ถ้าพระภูมิเยอะตรงนี้นะ ต้องเข้าไปแคร์ก่อนมันจะเยอะมันจะเป็น ต้องเข้าไปใกล้ๆก่อนนะมันจะเปิดให้นะ ด้านหลังนี่เยอะนี่เนี่ยวัดแน่นอนเลย1,000,000%
เต็มเลย
แล้วนี่ยิมเล่นยังไงอ่ะนี่ยิมนี่
มันเราว่าตัวละครไปแก๊งมาเลเวล5มา
ตี นี่เลข6นะ เฮ้ย
ตกเลยเหรอ
6นะ
ก็เล่นกันจังเลยวะ
คนมากเล่นมาก
จังยังเล่นโปเกมอนความจำผมไม่พอเดี๋ยวผมไปไต่เครื่องนู้นมาก่อนโทรศัพท์ตังอยู่
สัญญาณของบางแก๊ส
อย่างดี
เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ ในวัดนี่เยอะมากนะครับเดี๋ยวลองดูนะไปเลยในวัด ศาลพระภูมิเยอะ
ไม่ตามเดี๋ยวสถานที่ท่องเที่ยวอะไรกันเยอะ
เยอะผมว่าเพราะว่าคนมันไปเยอะมันก็เลยปล่อยไว้เยอะ
ส่วนมากเขาจะไอ้นั่นกันเขาจะลักษณะแบบ
เริ่มแล้ว
ใช้ Google Map เอามุมค้างอย่างนี้
อยู่ยังพี่
70ก็น่าเอาไหม
70พอเนาะ จะเข้าไหมอ่ะ
ต้องเข้าไม่เข้าไม่ได้
เหงาก่อนเหงาก่อน
ต้องพารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเวียนไปเวียนมา
หัวโขลกไม่เข้าหัวโขลก
โอ้เล่นได้คลิปลง YouTube อยู่ไหมอยู่สามแยกแล้วมันอะไร
ไม่เข้า
โปเกมอน
เข้านี้เลย เข้านี้เลย
ไม่ออกแล้ว ก็ สักครู่นะครับเดี๋ยวได้เติมแก๊สเสร็จแล้วก็ไปต่อ เอาละครับเดินทางต่อนะครับทำภารกิจเสร็จแล้ว ทางไหนดีทางนี้ดีกว่า Let's go ตอนนี้เข้าในซอยนะครับพัฒนาไอ้พิพัฒน์สงเคราะห์4ตอนนี้อยู่ในหาดใหญ่แล้วนะครับ เอาละ มาแล้วมาแล้วมีอะไรบ้าง เอา เกมมันดังชิปเลยนะขนาดพูด ดังๆนั้นโอ้โหมาแล้วเต็ม เจอแล้ว เก็บ เอาเข้าแนววัดอีกแล้ว เดินทางต่อไปนะครับ โหในวัดนี่เยอะแยะนะฮะ ไปตียิม จะเข้าหรือเปล่าเนี่ย เก็บ item เก็บ item ข้างหน้าอะไรกันนะ เข้าไป เข้าในวัด หน้าบ้านคน โอ้โหนี่อยู่ในวัดเลยเนี่ย วัดเกาะเสือ มา เก็บ โอเค ต่อไป ต้องขับช้าๆนะครับเพราะมีระนาด มีคนเยอะนะ ต้องระวังระวังด้วย อะไรเปิดบ้านเนี่ย โอ้ต้องเข้าในวัดนะเนี่ยไม่กล้าเข้าไป หมุน เก็บ ตรงไหนเปิดอีกบ้าง เอา หมุน เก็บไอเทมต่างๆเลยนะครับเนี่ย เลี้ยวทางซ้าย เจอแล้วตัวนั้น ไอ้นก โดน แคชชาได้แล้วนะครับ ต่อไปก็ นี่ครับ แทงน้ำ โอ้โหได้เก็บ ไปต่อนะครับ ถึงบ้านก็ช้านะเพราะเล่นเกมไอ้นี่อยู่นะครับ อะไรมาอีก โดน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  อีกที่เหรอ คอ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  ได้แล้วกัชชา เราก็ไปต่อนะครับ โอ้ยิมอยู่ข้างในวัดเลยนั้นสุดยอด ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับแบตเตอรี่หมดก็เดี๋ยวค่อยกลับบ้านแล้ว ฝนจะตกแล้ว อ๋อ ไปเรื่อยๆโอ้ยได้เสือว่ะ เก็บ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  จะมีอะไรโผล่มานะเว้ย จราจรครับไอ้ขับขันอยู่บริเวณนี้ วิ่งเลยโอ้ยมาตัวโอ้ยไข่ว่ะ เคาะเอียงเล็กน้อย อ่ะทำไมไม่มา อะไรอีกอะ เน็ตหลุดเหรอ สวยละ สวยละสวยละ ออกมาละ โดน โดน โลโลโลโอ้โหกัชชา โกชา ได้ มาทางนี้น่าจะมีใครหรือเปล่านะ ผมเลือกทางนี้แล้วกันไปได้ป่ะนะ เจอแล้วตัวนึง ไม่โดนว่ะ โดน โอ้โหหลุดว่ะ โดน โอ้หลุดว่ะ ก็ โอ้ยหลุดอีกแล้ว แตก น่าจะได้นะโอ้กัชชา โกชา เขารู้ป่ะเลยว่าเล่นเกมเนี่ย แม่โคตรได้เลย เกมอะไรก็อย่าลืมไปละหมาดด้วยนะครับสำหรับมุสลิม อย่าโผล่มาบริเวณนี้นะเว้ย เอาอีกแล้ว โดน รัวรัวรัว ก็โอ้ยได้ละ ค่าพลังมันน้อยก็โอเคนะ โอ้เป็นเลเวลที่7แล้วนะครับดีใจด้วย สุดยอด อย่าขึ้นบริเวณนี้นะเว้ยอย่าขึ้นมานะตอนนี้นะ สวยนะ พยายามรัดเบลด้วยนะเล่นเกมเนี้ยอันตราย เอาเข้าใหม่แล้วครับโอ้ยสองอันเลยว่ะ อีกอันนึง เร็วเร็วเร็ว มี เอ็มมาสเตอร์ตัวข้างด้านหลัง น็อกอีกแล้ว เคาะเลย เคาะเคาะเคาะ สองนิ้วครับรัวคนเดียวเลย โอ้โหได้นะ thank you thank you โอ้โหกว่าจะได้มาหลุด โอ้ยอย่าโผล่ขึ้นมาอีกนะเว้ยตอนนี้กลับขันอยู่ เดินทางต่อนะพี่น้อง เกมอะไรเนี่ยโคตรร้ายเหลือเกิน อย่าสั่นขึ้นมานะเว้ย รถติดมากเลย ตำรวจเห็นจับแน่เลย ไปทางไหนอ่ะ โอเค ตอนนี้ก็จะขึ้นสะพานสุจกุลข้างบนนะครับ อย่าโผล่ขึ้นมานะโว้ย จะให้ผมได้เห็นว่าวันนี้ฝนตกปานนี่รถเยอะมากครับอย่าขึ้นมาเลยนี่ ก็ระมัดระวังหน่อยนะครับอย่าขึ้นมาแบบ ถ้ามันสั่นเมื่อไหร่เนี่ยโดนแน่นะ ก็ระวังด้วยนะครับ คลิปนี้ที่หาดใหญ่นะครับอันนี้ สั่นนะเว้ย ตอนนี้เป็น2เลนนะแล้วมีรถมอเตอร์ไซค์ซ้ายขวานะ ลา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 เนี่ยเราจะยูเทิร์นกลับนะครับ อย่าขึ้นมานะเว้ยโอ๊ยมาแล้วแม่ พอดีเลย ไม่มีใคร โดนสองนิ้วรัว สองนิ้วรัว รัว รัวรัวรัวอุ้ยหลุดว่ะ โดน สองนิ้วรัว นิ้ว โอเคขอบคุณครับก็จะ โอ้ย6,100มันยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้น อันนี้ผมอยู่เลเวลที่7แล้วนะครับ นี่แฟนรู้นี่ โดนด่าแน่ <laughs> อ๋อ ไปต่อจะไปทางไหนดี จะไปไหนดีฮะไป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  ออกไปต่อเลยนะครับเฮ้ยทางนี้นะลองกันดิ เหยียบรางรถไฟนะเนี่ย อย่าโผล่ขึ้นมานะเว้ย กลับบ้านไปที่บ้านก็ไม่มีหลายครับที่บ้านก็ เกมนี้สนุกครับก็คือต้องเคลื่อนไหวนะมันถึงจะมีพวก เกม monster นะให้เราเก็บ ก็จะวิ่งนะ125 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับมันจะได้ของได้ง่ายถ้ามันวิ่งเร็วมากกว่านี้จะทำให้ ไม่ได้ของนะครับแต่ว่าผิดกฎหมายให้เราตอนนี้นะครับ เพราะว่าทำให้คนอื่นรำคาญนะ แต่ตอนนี้ก็วิ่งช้าได้เพราะว่าลักษณะเขานะเป็น ลักษณะเป็นท่อฝามีฝาบนถนนนะครับทำให้เกิดครึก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 ช้าๆ โอเคมีอีกไหม โผล่มาเลย อันนี้โล่งแล้ว เอาละถึงไหนละ เร็วเร็วเร็วออกมาเร็วออกมาออกมาออกมา ออกมาออกมาออกมา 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 ทำไมลึกขนาดนี้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ถนนโล่งอยู่แล้วตอนนี้ ไอเกมนี้ต้องเล่นสองคนนะไอคนหนึ่งขับไอคนหนึ่งคอย ขับเรื่อยๆนะรถปั่นจักรยานก็ได้นะรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ช้าๆ คนฉลาดขึ้นนะเกมนี้ เขาบอกให้เดินนะเราไม่เดินนะออกกำลังกายนะเราแค่วิ่ง อือฮึ ถึงไหนแล้ว หาย ขึ้นมาสิ ไอ้พวก หมดแล้วเลยโอ้โหดู อยู่ฝั่งนู้นแล้วครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe Plus ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ